คำว่า Sustainability มันมันฟังง่ายเนาะแต่มันก็เข้าใจยากเพราะว่ามันมีปัจจัยมากมายเลยที่จะเข้าไปอยู่ในจิ๊กซอว์ของคำว่า
อืม ครับ อืม
Sustainability แต่ตอนนี้คือพี่เชื่อว่าในภาพกว้างอ่ะทุกคนเริ่มเริ่มได้ยินคนพูดเยอะแล้วว่ามันจะไปช่วยรักโลกช่วยลด
อืม
carbon footprint นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม เราทำได้ดีมากที่สุดก็คือมีพลาสติกเกรดที่เอาไปหลอมกลับไปทำใหม่ได้เป็นรีไซเคิลแต่ตอนนี้เรามีพลาสติกที่ทำจากพืชแล้ว
ครับ รอบตัวเราคือพลาสติกเนาะ
อืมใช่
ตื่นมาแต่เช้าเราก็แปรงฟันเราก็อาบน้ำขันกะละมังมันก็อยู่รอบตัวอยู่แล้วแต่คราวนี้ถามว่าแล้วพลาสติกเหล่านี้มันมันมาเกี่ยวอะไรกับ
อืม อืม
Sustainability
ครับ
ก็คือความยั่งยืน
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับวันนี้คุณอยู่กับผม แม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลครับและวันนี้แขกรับเชิญของเราครับพี่อ้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม็กสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยอยากจะให้พี่อ้นช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับผมปิยบุตร ธรรมขันธ์นะครับก็เรียกพี่อ้นละกันนะครับผมเป็น co-founder แล้วก็เป็น executive director ของบริษัท ทู เอ เอ็ม Connection
ครับ
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็นำเข้าเม็ดพลาสติกชนิดพิเศษจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็น
อืม
bio-based ที่เป็น advanced polymer ครับ
อืม อืมวันนี้เนี่ยหัวข้อเรียกว่าจะผิดแผกไปจากทุกทีทุกทีผมจะเป็นพวก software development อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าหัวข้อนี้สำคัญกับคนฟังเป็นอย่างยิ่งเรื่องของ sustainability จริงๆวันก่อนพี่อ้นเคยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังแล้วแหละแล้วผมว่าโอ้น่าสนใจจังเลยเลยอยากจะให้พี่อ้นมาช่วยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังอีกสักสักรอบหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับก็จะบอกว่าจริงๆก็ติดตาม
อ่า อืม
Tech Monday อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีอยู่ episode หนึ่งใช่ไหมที่เห็นว่ามีการสัมภาษณ์พี่หวันที่มาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Sustainability แล้วก็
ครับ อืม จริงๆเรื่อง sustainability เนี่ยจริงๆผมอยากให้ท่านผู้ฟังตระหนักรู้และให้ความให้ความสำคัญแล้วเพราะว่าจริงๆมันใกล้ตัวที่คิดเนาะ
ให้ความสนใจอ่า ถูกต้องถูกต้อง
และในอนาคตมันจะโดนเราจะโดนบังคับใช้ถ้าถ้าเราไม่เข้าใจมัน
ถูกต้องครับแล้วจริงๆคำว่า
อืม
Sustainability มันมันฟังง่ายเนาะแต่มันก็เข้าใจยากเพราะว่ามันมีปัจจัยมากมายเลยที่จะเข้าไปอยู่ในจิ๊กซอว์ของคำว่า
อืม ครับ อืม
Sustainability แต่แต่ตอนนี้คือพี่เชื่อว่าในภาพกว้างอ่ะทุกคนเริ่มเริ่มได้ยินคนพูดเยอะแล้วว่ามันจะไปช่วยรักโลกช่วยลด
ครับ อืม
carbon footprint นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า
อืม คนเขาสนใจเรื่องเรื่องเอ่อสภาพแวดล้อมกันซะเยอะ
ใช่ ใช่แต่คราวนี้เอาจริงๆคือเราอาจจะไกลตัวไงเราฟังเราเข้าใจแต่เอ๊ะแล้วแล้วเราจะจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อถ้าเราอยากจะจะจะรักโลกกับเขาบ้างอยากจะ Sustainability กับเขาบ้างนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืมอ่าทีนี้วิ่งเข้ามาถึงตัวที่พี่อ้นเคยเล่าให้ผมฟังเจ้าตัวเม็ดพลาสติกที่ที่ทำจากพืช
อืม ที่เป็น bio-based ใช่
bio base ถ้าเราพูดถึงเม็ดพลาสติกเนี่ยความรู้ของผมก็คือเออมันมาจากน้ำมันเออมันเป็นผลผลิตจากเอ่อปิโตรเลียมเราทำได้ดีมากที่สุดก็คือมีพลาสติกเกรดที่เอาไป
ครับ
หลอมกลับไปทำใหม่ได้เป็นรีไซเคิลแต่ตอนนี้เรามีพลาสติกที่ทำจากพืชแล้ว
ครับ ครับครับ
อืม เป็นยังไงฮะ
จริงจริงๆแล้ววันนี้เนื้อหาวันนี้อาจจะอาจจะอาจจะยากไปสักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามอธิบายแบบง่ายๆให้เข้าใจกันแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่า
อืม อืม ครับ ครับ
รอบตัวเราคือพลาสติกเนาะ
อืมใช่
ตื่นมาแต่เช้าเราก็แปรงฟันเราก็อาบน้ำขันกะละมังมันก็อยู่รอบตัวอยู่แล้ว
อืม คือผมว่าคนไทยหรือว่าคนเอเชียเราใช้พลาสติกเยอะกว่าทางยุโรปหรือทางอเมริกาเนาะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าทางนู้นเขาตระหนักถึงผลกระทบมานานแล้วไงของเราก็ก็ตระหนักเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนละกัน
อืม อืม ครับ ครับ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรถูกกว่าใช้พลาสติกแล้วล่ะนะครับถูกต้องทั้งน้ำหนักเบาทั้งราคาถูกทั้งสามารถผลิตได้เยอะๆถูกต้องถูกต้องแต่คราวนี้ถามว่าแล้วพลาสติกเหล่านี้มันมันมาเกี่ยวอะไรกับ
<laughs> อืม มันสะดวกอ่ะอืม ข้าวแกงเอยใส่ใส่ถุงมัดถุงเอออะไรเงี้ยง่ายอืม
sustainability ก็คือความยั่งยืน
ครับ อืม
เรานึกถึงว่าถ้าเราต้องไปขุดเจาะแก๊สขึ้นมานะครับเพื่อเป็นวัตถุขั้นต้นวัตถุดิบขั้นต้นในการผลิตเม็ดพลาสติกชนิดหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็ consume พลังงานเต็มไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วมันก็เป็น one way เลยเพราะว่าพอเราสูบขึ้นมามันก็หมดไปหมดไปเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วสุดท้ายเมื่อเรามาผลิตเม็ดพลาสติกมันก็ทำให้เกิดพวกก๊าซต่างๆที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกแล้วก็ทำให้โลกร้อน
อืม อืม ครับ อืม
แต่พอเราได้เม็ดพลาสติกมาเราก็เอามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสุดท้ายพอใช้เสร็จมันก็กลายเป็น
ครับ
waste เต็มที่ถ้าจะเข้าข่าย sustainability นิดนึงก็คือมา recycle มัน
อืม
แต่โดยหลักแล้วก็ไม่ได้ recycle ได้ได้ทั้งหมดมันก็กลายเป็น
อืม
waste ที่แบบเรากำลังพูดถึงเรื่องของไมโครพลาสติกที่ทำให้สัตว์ทะเลกินเข้าไปแล้วตายบ้างหรือว่ามันเป็นขยะอยู่เต็มไปหมดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่า
อืม ทางออกของปัญหาหนึ่งก็เป็นปัญหา
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อีกปัญหาหนึ่งอืม ครับ
มันก็เลยมีการพูดถึงเรื่อง bio base
ครับ
กันมากขึ้นในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วแล้วแม็กรู้ไหมครับว่าจริงๆเม็ดพลาสติกที่เรารู้จักกันเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยมันคือ
ครับ อืม
bio base นะครับตั้งแต่
อ้าวเหรอ
ใช่ตั้งแต่ประมาณหนึ่ง
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย กลางๆห้าสิบประมาณนั้น
หนูนี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย อืม
ใช่สมัยนั้นเนี่ย
คือมันเกิดขึ้นมาจากพืชมาก่อนเหรอครับเม็ดพลาสติกเนี่ยอืม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเขาใช้ตัวเซลลูโลสซึ่งเป็นผนังของพืชเนี่ย
อืม
มาสังเคราะห์ทำให้เป็นพลาสติก
ครับ ครับ
แต่ถามว่าทำไมมันไม่ดังแต่ตอนนั้นเพราะว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยมันใช้มันใช้ต้นทุนสูงไงมันสเกลค่อนข้างยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยค้นพบว่าการใช้แก๊สใช้น้ำมันดิบเนี่ยมันง่ายกว่าราคาถูกกว่าต้นทุนถูกกว่าสเกลได้มากกว่ามันก็เลยเป็นที่
อืม อืม ครับ อืม ไปทางนั้น วิ่งไปทางนั้นกันถ้าเยอะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
จนมาถึงปัจจุบัน
จนมาถึงปัจจุบันคนก็เริ่มเข้ามาสนใจเรื่องไบโอพลาสติกมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งมันก็ดีนะครับคำว่าไบโอพลาสติกก็คือเป็นพลาสติกที่มีต้นกำเนิดวัตถุดิบขั้นต้นมาจากพืช
ครับ
นะคราวนี้ถ้าเรามองว่ามาจากพืชเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจคำว่า sustainability ละ
อืม
เพราะว่าพืชเมื่อนำมาใช้มันถูกมันถูกใช้ให้หมดไปใช่ไหมแต่เราก็ปลูกมันขึ้นมาใหม่ได้
อืม อ๋อครับอืม
อ่าเห็นไหม อันที่สองเวลาที่เราเอาพืชมาผลิตให้เป็นเม็ดพลาสติกพืชเองเนี่ยมันก็ consume คาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราคงเรียนตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
ครับ อืม
ต้นไม้ใบสีเขียวจะช่วยฟอกจากคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นออกซิเจนอ่าอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็ถือว่าเป็นการช่วย
อืม ครับ
control carbon footprint
ครับ
ในทางหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่คราวนี้วันนี้ที่ที่อยากจะมามาเล่าให้ฟังก็คือว่า เวลาเราพูดถึงไบโอพลาสติกคนทั่วไปจะเริ่มคุ้นชินกับอะไรฮะแก้วกาแฟ
อ่า
อ่าใช่ไหม
ใช่อืม
จานช้อนส้อมอะไรเนี่ยที่ใช้แล้วทิ้ง
อืม ครับ
อันนั้นก็ถือเป็นไบโอพลาสติกชนิดหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่ามันเป็นไบโอพลาสติกที่เราอาจจะใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
อืม
คุณสมบัติก็คือใช้ได้ง่ายๆนะครับ
ก็เป็นภาชนะเอ่อหรือตัวที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเลยอืม
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าจริงๆแล้วในหมู่ผู้ประกอบการเนี่ยเรามีผู้ประกอบประกอบการหลายหลายแบบใช่ไหมครับมันก็จะมีผู้ประกอบประกอบการที่จะต้องทำชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนทางด้านวิศวกรรมอย่างเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรม
ครับ
packaging อุตสาหกรรมเอ่อเอ่อ injection นู่นนี่นั่นซึ่งเขาไม่สามารถใช้พลาสติกประเภทนั้นเอามาผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านั้นได้
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้มีไบโอพลาสติกอีกชนิดหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
จริงๆพี่คุ้นคุ้นชินกับเม็ดพลาสติกชนิดนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาพูดเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าใจเขาจะเลือกใช้ก็ต่อเมื่อ
อืม
performance มันได้
อืม
แต่มันไม่มีคำว่า sustainability อยู่ในนั้น
อืม
นะครับ
จนเราเราจะไม่ตระหนักถึงอะไรหรอกถ้ามันไม่เกิดปัญหา
ถูกต้องถูกต้อง
เออตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าโลกร้อนขึ้นอืม
ถูกต้องใช่
มีปรากฏการณ์มากมายที่บอกว่าเฮ้ยเราต้อง concern เรื่องนี้แล้วนะ
ใช่
ก็เลยกลับมาถึงอ๋อโอเคงั้นแล้วเราจะทำอะไรเพื่อมันได้บ้าง
ถูกต้องมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็เริ่มมองด้วยกัน
ถูกไหมครับ อืม
มองมองเช่นกันนะมันก็ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในระดับคอน
ครับ
sumer อย่างเราที่จะมองแล้วก็ใช้นะครับ
อืม ครับ
มันมีเม็ดพลาสติกอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะเรียกว่า advanced bio-based
อืม
นะสังเกตไหมมันมี bio-based แล้วก็ advanced bio-based นะครับ
มันต่างกันยังไงฮะ
มันต่างกันก็คือว่า bio-based มันเม็ดพลาสติกทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น bio-based หรือไม่ bio-based เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทั่วๆไปที่เราจะมองก็คืออย่างเช่นพวกทนความร้อนทนน้ำมันทน pressure นะครับทน
อืม
weathering ข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาที่เราไปใช้ในงานวิศวกรรมเนี่ย
ครับ
ปัจจัยเหล่านี้มันจะมีความต้องการสูงขึ้น สองถึงสาม เท่า สี่ถึงห้า เท่าก็แล้วแต่แอปพลิเคชัน
อ๋อเพราะเพราะว่าเวลาไปใช้มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกับ
ซึ่ง
Home use เนาะใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องถูกต้องมันก็เลยทำให้เวลาที่จะเอาเม็ดพลาสติกเหล่านี้ไปใช้ในงานวิศวกรรมเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องไปเลือกใช้ bio-based ที่เป็น advanced
อ๋อเป็นอีกเกรดหนึ่ง
bio-based ด้วย เป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีมีใช้มาในในในอุตสาหกรรมเนี่ยนานละเพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเป็น
อืม อืม
niche market นิดหนึ่งแล้วเราก็ไม่รู้แต่เราใช้
อืมครับ อืม
เราใช้อยู่นะครับอันนี้ก็ก็จะเล่าให้ฟังว่าเม็ดพลาสติกชนิดนี้พี่ว่ามัน Amazing มากนะครับเพราะว่าเริ่มต้นวัตถุดิบขั้นต้นของมันเนี่ยคือบริษัทที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ใส่ใจเนาะเขาถึงได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาแล้วก็เอามาขายเอามาเอามา
อืม
supply ในในตลาดเนาะ
ขอคั่นนิดหนึ่งครับพี่อ้น
ครับ
พอเราพูดถึงว่าไอ้เม็ดพลาสติกที่ทำจากเอ่อพืชเนี่ย
ครับ
มัน พืชอะไรก็ได้ปะหรือว่าหรือว่ามันมีเฉพาะ
เอ่อ ไม่ใช่พืชไม่ใช่พืชอะไรก็ได้ครับก็มันจะต้องเป็นพืชที่เราสามารถที่จะ
ครับ
เอ่อสกัดให้มันมีเอ่อตัวคาร์บอน นะฮะมี chain เนี่ยที่สามารถที่จะเอามาเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดพลาสติกเหล่านั้นได้อ่า
อืม อ๋อเพราะจริงๆมันก็คือตัวคาร์บอนอยู่ดี
ถูกต้องถูกต้อง
รูปแบบหนึ่งอืมคือแทนแทนที่เราจะไปเลือกเอาจากเอ่อน้ำมันดิบหรือถ่านหิน
ใช่ซึ่ง ครับ ครับ
อืมเราก็มาเลือกจากตัวน้ำมันจากพืชแทน
ถูกต้องถูกต้องนะฮะซึ่งบ้านเราจะรู้จักดีในเรื่องในเรื่องในเรื่องของพวก
อืม
พี แอล เอ เคยได้ยินไหมฮะเม็ด พี แอล เอ ทำมาจากตัวอ้อยนะครับตัวน้ำตาล
ครับ อืม
นะฮะหรือว่าตัวแป้งข้าวโพดอะไรพวกนั้นนะครับ
ครับแล้วตัวนี้ทำมาจากอะไรนะพี่
เอ่อ Advanced Bio Based ที่พี่พูดเนี่ยนะครับ
ครับ
มาจากเคยได้ยิน castor oil ไหมฮะ เคยได้ยินต้นละหุ่งไหมฮะ
ต้นละหุ่งครับเออเอออืมอืม
อ่า นั่นแหละฮะภาษาอังกฤษก็คือ castor นะครับก็คือว่าต้นละหุ่งเนี่ยมันจะมีเม็ดเม็ดละหุ่งหรือเรียกว่า
ครับ ครับ
castor bean
อืมอืม
พอได้ castor bean มาปุ๊บเนี่ยเราจะเอาตัว castor bean เนี่ยมามา crush มัน
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นน้ำมัน
อ๋อ
อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกลายเป็นเปลือกเป็น waste ซึ่งมันจริงไม่ใช่
ครับ
waste มันสามารถเอาไปใช้ทำเป็นปุ๋ยได้
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยเราก็จะเอาเอาเข้ากระบวนการนะครับทำให้มันกลายมาเป็นเม็ดพลาสติก ซึ่งเราจะเรียกว่าตัวไนลอนสิบเอ็ด
อืมครับ
อ่าคราวนี้ไอตัวเม็ดพลาสติกตัวนี้มัน Amazing มาก เพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้ในงานวิศวกรรมได้
อืม
แอปพลิเคชันที่ที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือในอุตสาหกรรมรถยนต์
อืม
ท่อน้ำมันที่ใช้ในการถ่ายเทน้ำมันจากถังน้ำมันมาที่เครื่อง
อืม อืม
นะครับใช้เม็ดพลาสติกตัวนี้
โอ้น่าสนน่าน่าอัศจรรย์ใจ <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าเวลามันเกี่ยวข้องกับอะไรกับน้ำมันเนี่ยเอ่ออุปกรณ์ที่มันจะโดนมันจะเสื่อมหรือสึกหรอไวเออพลาสติกตัวนี้มันสามารถทนได้ขนาดนั้นเลยครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันถึงได้บอกว่ามันมันสามารถใช้ในงานวิศวกรรมได้นะครับแล้วก็มัน
ครับ
sustainability ยังไงอย่างที่บอกฮะก็คือว่าตัว
อืม
น้ำมันละหุ่งหรือต้นละหุ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการปลูกใช่ไหมครับซึ่งต้นละหุ่งเนี่ยดีมากเลยนะคือมันสามารถขึ้นได้ในพื้นที่ที่มันแห้งแล้ง
ครับ อืม ครับ
นะครับเป็นเขาเรียกว่า dry dry soil นะซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม อืมอืม
ที่อินเดียคือแหล่งปลูกต้นละหุ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply
อืม
มาจากอินเดีย
แล้วบ้านเราปลูกได้ไหมพี่
ที่รัฐกุจราตบ้านเราเคยดังอยู่พักหนึ่งแล้วก็เงียบไป
ครับ
นะครับอย่างที่บอกบ้านเราอาจจะอาจจะเอาพื้นที่ไปปลูกอย่างอื่นมากกว่านะ
อืม
อินเดียเนี่ยพื้นที่มันกว้างมหาศาลเนาะแล้วก็จริงๆละหุ่งมันกินไม่ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นข้อดีคือ
อ๋อ คือมันต้องสกัดมาเป็นน้ำมันได้อย่างเดียว
ใช่ใช่ครับสกัดเป็นน้ำมันได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งคือเราไม่ไปแย่งมนุษย์ด้วยไง
อืม
ลองนึกถึงว่าถ้าเราผลิตเม็ดพลาสติก bio-based จากพืชที่มนุษย์กินได้เนี่ย
อืม ครับ กินได้เออ
อนาคตแย่งกันนะ
เออเราจะเลือกว่าเราจะกินดีหรือจะทำพลาสติกดี
<laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่ะอย่างทุกวันนี้มันก็จะมีเม็ดพลาสติกที่อย่างที่เล่าคือมาจากอ้อยอ่ามาจากข้าวโพดเงี้ย
<laughs> ครับ เออ
อนาคตพี่ว่าเรากำลังกำลังกำลังเริ่มมีปัญหาเรื่องอาหารอยู่เนาะ
เราเราเออมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำแก๊สโซฮอล์อ่ะเออแล้วทำน้ำตาลทำแอลกอฮอล์เอ้ยเราจะต้องมานั่งเลือกว่าเฮ้ยจะแบ่งออกมาทำน้ำมันหรือจะทำเออหรือจะเอามาบริโภคดีวะอะไรเงี้ยใช่ไหมอืม
อ่า ถูก ใช่เลยนั่นแหละ นั่นแหละแม็กพูดแม็กพูดถูกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันมันไม่มันไม่ไป
อืม
compete กับใครเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันสามารถโตได้ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ
ครับอืม อืม ครับ อืม
ปัจจุบันอินเดียถือว่าเป็นเป็นแหล่ง สำคัญเลยในการ
ผลิตตัวนี้ผลิตอืม
ผลิตตัวนี้ แล้วก็ตัว castor oil เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่เอามาทำเม็ดพลาสติกอย่างเดียวมันสามารถเอาไปอยู่ในอุตสาหกรรม
ครับ อืม
ทำน้ำมันหล่อลื่นนะครับทำ
อืม
cosmetic อะไรอย่างเงี้ยจะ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 ใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรมนะ
อืม อืมครับ
แต่แน่นอนที่สุดแหละพอมันเอามาใช้ทำเม็ดพลาสติกได้เนี่ยลองนึกดูว่า พอเราปลูกต้นละหุ่งเสร็จปุ๊บเราได้เม็ดมันออกมา
อืม
กว่าที่จะได้เม็ดตัวใบละหุ่งเองมันก็ฟอกคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ
อากาศให้อืม
พอถึงเวลาเก็บเม็ดละหุ่งเสร็จก็ crop นี่มันก็จบไปถูกไหมเราก็ปลูก crop ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
sustain ไหมฮะในเรื่องของวัตถุดิบ
ครับ เรียกว่าครบวงจรแล้วนะเออ
อ่าถ้าเราเทียบกับเม็ดพลาสติกธรรมดาที่มาจากแก๊สหรือมาจากน้ำมันเนี่ย
อืม แล้วมันทรัพยากรก็จะหายไปเรื่อยๆ
เรา เออเราดูดขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมฮะพอดูดขึ้นมาปุ๊บมันก็หมด
อืม อืม เออมีคำถามหนึ่งพี่แล้วแล้วไอ้ตัวพลาสติกที่ทำจากเอ่อเจ้าตัวเม็ดพลาสติกตัวเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
มันย่อยสลายไปเลยไหมหรือมันสามารถมันมีคุณสมบัติเหมือนพลาสติกที่มันเอากลับมารีไซเคิลได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
คำถามนี้ดีเนาะก็อยากจะทำความเข้าใจกับผู้ฟังหลายๆท่านเหมือนกันก็คืออย่างนี้หลายๆท่านจะเข้าใจว่าพอเราพูดถึงไบโอพลาสติก
อืม อืม
มันต้องย่อยสลายได้
เออมันแป๊บแป๊บมันแป๊บแป๊บมันจะสลายไปเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
พอเรานึกเรานึกถึง อ่าเรานึกถึงพืชนึกถึงสลัดที่เรากินเนาะพอทิ้งปุ๊บมันก็เน่าแล้วมันก็ย่อยสลายไปแต่จริงๆแล้วทางเทคนิคไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับการที่จะทำให้ไบโอพลาสติกย่อยสลายได้เนี่ยมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการทางอุตสาหกรรม
อืม ครับ อืม
เหมือนกันเขาเรียกว่าเป็น
อืมอืม
industrial compostable
งั้นมันก็ต้องทนทานพอสมควรในการใช้งานแล้วล่ะอืม
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะมันจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการนั้นแต่ถามว่ามันมีไหมเม็ดพลาสติกที่เป็น
อืม
bio base แล้วเป็น home compostable มี
อืม
คำว่า home compostable คือทิ้งปุ๊บเจออุณหภูมิเจอความชื้นเจอแสงแดดแบบที่คนเราใช้ชีวิตอยู่แล้วมันย่อยสลายได้มีเหมือนกัน
มันคือถุงถุงหูหิ้วที่ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขานิยมใช้แล้วสักพักหนึ่งมันก็เปื่อยกลายไปเป็นเศษแล้วใช้ใช้อะไรต่อไม่ได้ก็คือมันคือแบบนี้เหมือนกัน
อ่า ใช่ ใช่ ถูกต้องซึ่งตรงนั้นนะแม็กต้องไปดูว่าที่เขาเคลมเนี่ยเขาเคลมว่าเป็น
ครับ
industrial compostable
อืม
หรือเป็น home compostable
อ๋อแบบนี้เรียกคือว่ามันโฮมแล้วล่ะคือใช้ได้แป๊บเดียวก็ย่อยสลายไป
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องแต่ก็จะมีประเด็นอีกใช่ไหมเคยได้ยินไหมเรื่องไมโครพลาสติก
อืม ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นผงพลาสติกเล็กๆฟุ้งกระจาย
ให้สัตว์ทะเล อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปแล้วก็ไปเป็นอันตรายกับสัตว์น้ำเพราะว่าจริงๆขยะที่เราเห็นเห็นตอนแรกอยู่บนบก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
สุดท้ายมันไปกระจายมันกระจายไปทั่วถ้าจัดเก็บไม่ดีมันก็ไปลงทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ถูกต้องถูกต้องแต่เรื่องนี้พี่ขอไม่แตะนะเพราะว่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่หลากหลายนักวิชาการเข้ามาคุยนะครับว่าสุดท้าย
อืม
ไมโครพลาสติกมันทำอันตรายจริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยไอการที่มันจะ compostable ได้เนี่ยมันคือการถูกย่อยจนกระทั่งเหลือหน่วยเล็กๆจนมัน harmless
อืม ครับ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า harmless ไปแล้วแต่ว่าโอเคแหละมันก็เป็นประเด็นที่ที่ถกเถียงกัน
อืม ผมว่าไม่ต้องไปถึงไอ้ไมโครพลาสติกหรอกซากที่มันยังไม่ไม่ไมโครอ่ะไปที่ไปรัดเอ่อไปรัดเอ่อไปไปขัดขวางการชีใช้ชีวิตอยู่ของสัตว์น้ำโอ้โหนั้นเห็นชัดกว่าเยอะเลย
อ่า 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 ใช่ใช่เนี่ยเพราะนั้นก็เลยก็เลยอยากจะมามาแชร์ให้ฟังเนาะว่า
อืม ครับ
พี่เชื่อว่าในในโลกโลกของเราเนี่ยคือหลาย ๆ คนคงเริ่มคงเริ่มใส่ใจแล้วกับคำว่า
อืม
sustainability ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มัน
ครับ
sustain แล้วล่ะในชีวิตประจำวัน
อืม อืม
แค่คุณกินแก้วกาแฟที่มันเป็นไบโอพลาสติกที่มัน compostable ได้ แค่คุณใช้จานช้อนที่แบบมันมีคำว่าไบโอพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
คือเรามีส่วนร่วมได้
ถูก
ในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่
ถูก
ที่มันเหมาะสมเนาะอืม
ถูกแต่ว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ ภาคอุตสาหกรรมก็ต้องต้องเริ่มตระหนักได้แล้วล่ะว่าถ้าเรายังไม่ขยับตัวเองไปมองไบโอพลาสติกที่สามารถเอาเข้ามาทำผลิตภัณฑ์ของเราได้เนี่ยอีกหน่อยเราอาจจะเกิด
อืม ครับ
trade barrier กับลูกค้าเราในต่างประเทศได้
อืมอืมอืมครับ
นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดปริมาณการผลิตของตัวพลาสติกที่มาจากแก๊สมาจากฟอสซิลมัน drop ลงเนี่ย
อืม
คือยังไงทุกคนก็ต้องหาทางออก
อืม
นะแล้วก็ปัจจุบันนี้ทางยุโรปทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาค่อนข้างตระหนักพอสมควร
อืม
มันมี use case อันหนึ่งที่ที่พี่อยากจะเล่าให้ฟังเนาะใส่รองเท้า
ครับ
On Running ไหมครับ
<chuckles> อยากมองหาอยู่แย่งซื้อไม่ทัน <laughs> ครับ
เออคือคือคืออันนี้เป็นเป็น use case ที่พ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 ี่มีความสุขมากนะเพราะว่า
อืม ครับ
ต้องยอมรับจริง ๆ ว่าการที่ใครจะ ทำ product อะไรที่มันเป็นไบโอพลาสติกแล้วคุณสมบัติดีๆเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะรู้สึกติดก็คือเรื่องของต้นทุน
อืม
เนาะแต่พี่ก็เชื่อว่าคือวันหนึ่งอ่ะมันมันมันก็ต้องมันก็ต้องทำให้ได้อ่ะหรือมันก็ต้องยอมจ่ายไปอะไรเงี้ยซึ่งทางยุโรปทางอเมริกาเขาเขา advance กว่าเราเนาะ ก็รองเท้ารองเท้า On Running เนี่ย ซี อี โอ เขาเนี่ยก็มาทำเป็น joint project กับบริษัทผู้ผลิตเม็ดพลาสติกไอตัว castor oil หรือไนลอน สิบเอ็ดเนี่ยที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย
อืม ครับ
โดยที่เขาทำ business model ก็คือว่าเขาผลิตรองเท้า On โดยใช้เม็ดพลาสติกไนลอน สิบเอ็ด ตัวเนี้ย
อืม
ขึ้นมาโมเดลหนึ่ง ชื่อว่า On Cyclone มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะอ่า
On Cy On Cyclone อืม
On Cyclone นะครับแล้วก็
ครับ
launch เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรช่วงนั้น
ครับ
โดยที่วิธีการขายเขาเนี่ยนะ revenue model เขาเจ๋งมากเลยเขาเป็น subscription base
รองเท้าเนี่ยนะพี่
เออ เป็นไงเจ๋งไหม
Subscription
ใช่ก็คือ
ทำยังไงนะ
จ่ายทุกเดือนเดือนละ ยี่สิบเก้าจุดห้า ยูโร
อ๋อ
หก เดือนเขาจะส่งให้เราส่งคู่เก่าที่เราใช้กลับไปที่บริษัท
ครับ ครับ
On
อ๋อ
เขาจะส่งคู่ใหม่มาให้เรา หรือมันจะมีระยะระยะทางในการวิ่งฮะแต่พี่ขอโทษทีพี่จำเอ่ออะไร
อืม
distance มันไม่ได้เนาะ
อืม
เนี่ยด้วยสอง condition เนี้ยสมมติ
เหมือนรถเลยคืออะไรนะเอ่อหมื่นโลหรือหรือหกเดือนคุณก็ต้องไป
เหมือนเช่าใช้ อ่า
maintain สักครั้งหนึ่ง
ใช่แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะ
อืมอันนี้คือรองเท้าคือ เอ่อหกเดือนหรือระยะทางที่วิ่งไปจำนวนหนึ่งก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย
ครับ อ่า อ่าใช่เปลี่ยนให้ใหม่เลย แล้วก็ถามว่ารองเท้าคู่นั้นเอาไปทำอะไรไม่ได้มาขายมือสองตลาดกลางคืนนะ
โอ้ ครับ เออ
เขาก็จะส่งกลับไปที่บริษัทที่ผลิตเม็ดพลาสติกบริษัทนี้ไอ้ไนลอน
อืม
สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
เพราะบริษัทนี้เขารับผิดชอบ เขาต้องการ sustain
ในการทำกลับให้กลายเป็นเม็ดพลาสติกเหมือนเดิม
ใช่เอาไปรีไซเคิล
โอ
แล้วมากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรองเท้าคู่นั้นสามารถรีไซเคิลได้
้
แล้วรีไซเคิลไม่ใช่รีไซเคิลกลับมาเป็นมัดเป็นเม็ดพลาสติกที่คุณภาพห่วยๆด้วย
อืม
สามารถเป็นเม็ดพลาสติกที่กลับมาใช้ในงานวิศวกรรมได้อีก
โอ
แต่อาจจะเป็นวิศวกรรม
้
industry อื่น พี่เห็นโมเดลเนี้ยพี่รู้สึกว่าเออเนอะไม่แน่ผู้ประกอบการบ้านเราในประเทศไทย อาจจะมีใครสักคนหนึ่งซึ่งทำรองเท้าแบรนด์ไทยอยู่ หรือทำผลิตภัณฑ์อยู่ แล้วก็ได้ไอเดียจากตรงนี้
อืม
แล้วก็เอาไปใช้
คือด้วยคุณสมบัติของตัว
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
material เองอะ
อืม
มันสามารถทำให้ทำให้เกิดการ reuse ได้
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามี business model ที่เหมาะสม มันก็จะทำให้เกิดการ reuse เอ่อได้อย่างแพร่หลายมากขึ้นถูกไหมครับมันก็จะทำให้เกิดในในอันนี้แหละที่เรียกว่า sustainability ถูกไหม
ถูก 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 ถูกต้อง หรือแม้แต่กรอบแว่นตา
ครับ
เนาะนั้นพี่ก็เห็นก็มีสำนักข่าวใหญ่อันหนึ่งเนาะก็เอามาเอามาเอามาลงอะไรเงี้ยก็คือกรอบแว่นตาเนี่ยเราก็รู้มันเป็นพลาสติกนะฮะ
ครับ อืม
ก็มีหลาย ๆ แบรนด์แล้วตอนนี้ที่เอาไอ้ตัวไนลอน สิบเอ็ด เนี่ยมามาทำเป็นกรอบแว่นตา
มาใช้อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกคือสุดท้ายเนี่ยเขาเคลมได้ว่าเขาเป็น bio based แล้วก็ sustainability
อืม อืม
แล้วสุดท้ายโรงงานผู้ผลิตเม็ดพลาสติกตัวนี้ที่เขาบอกว่าเขาต้องการให้มัน sustain จริง ๆ เขาก็รับกลับไป
อืม
recycle
อืม
ด้วย
ของอะมันต้องใช้อยู่ดีแต่ว่าถ้ามันมี
อืม
story ว่าของที่คุณใช้มาแล้วทำให้โลกมันไม่ได้แย่ลงไปหรือทำให้มันดีขึ้น
อืม อืม
จะดีกว่าไหมล่ะใช่ไหม
ถูกต้อง ซึ่งซึ่งซึ่งวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเล่าเรื่องนี้ฟังนะ
อืม
เพราะว่า
แล้วผมสนุกดีนะพี่เออมันเป็นความรู้ใหม่
เออเพราะว่า ใช่ คือคือหลาย
อืม
ๆ คนน่ะรู้แล้วล่ะว่าเขาจะเอาคำว่า bioplastic ไปทำ marketing ยังไงแต่มันยังเป็นแค่
ครับ
consumer ไง
อืม
เป็นแก้ว เป็นจาน เป็นช้อนส้อมที่พี่เล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าวันนี้บ้านเราก็ถือว่าเป็นเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าคนที่เป็นผู้ประกอบการที่ทำอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมันมีไบโอพลาสติกเป็น
อืม
advanced bio base แบบนี้
อืม
แล้วมันมี
ที่สามารถเอามาใช้ในอุตสาหกรรมได้
เออคุณใช่ใช้ในงานวิศวกรรมได้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณเอา concept แบบนี้เข้าไปเข้าไป plug in ด้วยเนี่ย พี่ว่ามันมันน่าจะสร้าง S curve ใหม่ ๆ ให้กับธุรกิจได้
ทำให้ต่อยอดไปได้เนาะเพราะว่า sustainability เนี่ยผมเคยได้ยินผู้เชี่ยวชาญหลายคนแล้วเล่าให้ฟังว่าประเทศเราไม่ทันแล้วเออขยับตัวตอนนี้นี่คือไม่ทันแล้วเพราะว่าขยับตัวตอนนี้กว่าจะไปถึงเวลาที่เขาบังคับใช้ปีสองพัน
ต้อง ครับ อ่า ฮะเอ่อสามสิบใช่
สามสิบอืม มันไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้คือสองพันยี่สิบสี่แล้วเหลือหกปีนี้ถ้าเกิดคุณถ้าคุณเพิ่งรู้ตอนนี้สายไปแล้วอืม
อ่า จริงๆจริงๆพี่ว่าคำพูดนี้มันก็พี่ไม่ได้มองว่าถูกหรือผิดเนาะแต่พี่ว่ามันมันเป็น challenge อย่างหนึ่ง
challenge อืม
แต่พี่จะบอกว่าจริงๆเราต้องยอมรับว่าประเทศเราอ่ะเป็นประเทศที่เป็นผู้ใช้
ครับ
เราไม่ได้เป็นผู้ผลิต
อืม
วัตถุดิบต้นน้ำ
อืม
มากนักถูกไหมฮะเพราะนั้นในเมื่อเราเป็นผู้ใช้แต่เราก็เป็นผู้ใช้ที่เก่งอ่ะเรามี converter เก่งๆเยอะแยะไปหมดเลยไม่งั้นเราคงไม่มีอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ใหญ่ขนาดนี้
อืมอืม
ในอดีตที่ผ่านมาจนทุกวันนี้ถูกไหม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผู้ผลิตก็อาจจะแค่ต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้างนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีวัตถุดิบอะไรที่มัน advance ไปแล้วแล้วเราก็เลือกใช้
อืม ครับ
อย่าไปกลัวครับว่าจะต้องใช้เม็ดที่มันราคาสูงขึ้นหรือวัตถุดิบที่ราคาสูงขึ้น
อืม อ๋อว่าจะถามพอดีแล้วราคาเป็นยังไง
ราคาแพงแน่ๆครับเอาพี่ยกตัวอย่างเนาะอย่างอย่างอย่างตัวไนลอนสิบเอ็ดเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม ครับ
มันก็จะมีไนลอนอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าไนลอนสิบสอง
ครับ
แต่ผลิตมาจากแก๊ส
อืมอืมๆ
เนาะ ตัวเนี้ยถามว่าถ้าเกิดมันเป็นชนิดที่ใกล้เคียงกันคุณสมบัติใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยราคาจะต่างกันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่มันจะมีบางคนที่เข้าใจผิดเอาเม็ดพลาสติกชนิดนี้ไปใช้ในงานที่เป็น
อืม
consumer เคยมีคนที่รู้จักบางคนเนี่ยเขาบอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาขอมาขึ้นรูปทำเป็นแก้วน้ำได้ไหมแก้วกาแฟอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันไม่ได้เพราะปัจจุบันเม็ดพลาสติกที่เป็น
อืม
bio-based ที่ใช้ทำแก้วกาแฟราคาอาจจะอยู่ประมาณสัก สองสาม เหรียญต่อกิโล
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มัน concern มากๆเลยนะสำหรับสำหรับ consumer ไงอืม
ไม่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่แต่อันนี้มันไม่ใช่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อืม
ถ้าเกิดสมมุติเราเอา engineering มาใช้ในงาน consumer มันต่างกันประมาณ สาม สามถึงห้า เท่า
โอ้โฮ
อ่าก็ถึงได้บอกว่าวันนี้ถึงได้บอกว่าเอ้ยเรากำลังมาคุยกันเรื่องวิศวกรรมนะเรื่องเรื่อง
อืม อืม
engineering plastic นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น engineering plastic ด้วยกันเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พี่ว่าพี่ว่าปัจจุบันถ้าเกิดทำ business model ดีๆเนี่ย
อืม
มันมันสามารถทำได้
เริ่มเห็นแล้วว่าเอ่อถึงของ material มันจะราคาสูงขึ้นก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณคิดเอ่อ
ครับ ครับ
marketing campaign หรือคิด business model ที่เหมาะสม มันก็สามารถทำให้ได้ผลลัพธ์เดียวกันแล้วก็สามารถที่จะเอ่อชดเชย
ถูกถูกต้อง
cost ที่มันสูงขึ้นได้แหละถูกไหม
ถูกต้อง เหมือนรองเท้า On น่ะที่เล่าเมื่อกี้
อาใช่ๆๆ
อุ้ย subscription เดือนละสามสิบยูโรมันไม่ไม่ถูกนะหกเดือนหก
อืมครับ
สามสิบแปด
อืม
ใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบยูโร
อืม
ถึงจะได้คู่ใหม่มาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างนึงที่จะฝากไว้ก็คือตัวตัวไนลอนสิบเอ็ดที่พูดถึงเนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกมันไกลตัวเนาะพี่คลุกพี่คลุกคลีกับเม็ดพลาสติกชนิดนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม อืม
มันถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะแต่พี่เริ่ม
พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้ปีเกิดแม่ผมเลยนะเนี่ย <laughs> ครับ
ครับ <laughs> งั้นต้องถามคุณแม่ว่ารู้จักไหม <laughs> แต่พี่แต่พี่เริ่มรู้จักเม็ดพลาสติกชนิดนี้เมื่อเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักแต่มีคนใช้ในประเทศไทยเนาะ
อืม ครับ อืม
วันนี้เราสามารถที่จะจับต้องมันได้ง่ายขึ้นเพราะว่าผู้ผลิตเม็ดพลาสติกตัวนี้เขามาลงทุนในเอเชียละ
อ
เขามาสืร้างโรงงานที่สิงคโปร์เขามาสร้างโรงงาน
ม
convert จากตัว castor oil ให้กลายเป็นเม็ดพลาสติก
ผลิตภัณฑ์อ๋อเป็นเป็นเม็ดพลาสติกอืม
ใช่เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเม็ดพลาสติกจากสิงคโปร์เข้ามาใช้ได้ภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ต้นทุนยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่อะไรประมาณนี้ครับก็เลยอยากจะฝากผู้ประกอบการไว้
อืม ครับ อืมครับเอ่อฝากไปเยอะแล้วแต่ว่าผมก็จะทิ้งท้ายให้พี่ฝากอีกทีก่อนจากกันพี่อ้นมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังอีกสักหน่อยไหม
อืม ได้ได้ครับก็ก็ในฐานะนะครับที่ที่ผมก็อยู่ในในในแวดวงของอุตสาหกรรมเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเราต้องตระหนักจริงๆครับว่าคำว่า sustainability บี ซี จี เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับ bio-based circular green economy มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็น consumer เราในแวดวง industrial เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยเอามาใช้นะครับเพื่อที่ทำให้ product ของเราเนี่ยสามารถที่จะส่งไปในต่างประเทศนะครับไปแข่งกับผู้เล่นในต่างประเทศได้
ครับ
นะครับก็ยังไงลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมดูได้นะครับ
อืม
ถ้าเราพิมพ์ไป search ในเรื่องของ Advanced Bio-Based อะไรพวกนี้นะครับก็ก็ก็ฝากตรงนี้ไว้ละกันต้องตระหนักนิดนึงครับ
อืม ครับ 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 วันนี้ต้องขอบคุณเวลาที่พี่อ้นสละมาให้ทำกับทางรายการมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับแม็กขอบคุณครับยินดีครับ
ครับ แล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.